Good day say hi ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NongTlee อีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมากับการ สุ่มหานักเตะในแพ็ค National Attacker Feat Cabtain Tsubasa นะครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มหาทางด้านของปาตินี่กับ Eric Cantona นะครับมาเริ่มกันเลยสูตรลากครับผมการันตีแตกแน่นอน900แรกครับผมไปเลย เอ้ยแล้วได้จริงที่ผมไม่ได้เติมมานานมากนะเพิ่งกลับมาเติมนะครับในรอบ3 เดือนได้เลยนะ ได้แล้วครับมาลุ้นว่าตัวอะไรพาตินี่หรือคันโตนาครับ พาตินี่หรือคันโตนาเบอร์อะไรเบอร์11อย่างนี้คันโตนาสีท่านั่นไง ไม่เป็นไรครับผม ผมอยากได้ทั้ง2ตัวนะครับ โอเคทั้งหมดเลยคันโตนากับพาตินี่เก่งทั้งคู่ครับแต่เอาเป็นว่าได้คันโตนามาเดี๋ยวเราจะไปรีวิวค่าพลังของคันโตนากันครับผม เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการอัพและเม็ด boost บวกค่าพลังในเกมเขากันเลยครับว่าจะ max อยู่ที่เท่าไหร่ไปดูกันเลยครับ let's go ตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าการอัพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับคันโตนาผมจะขอบอกกันนะครับผมจะนำไปยืนทางด้านของ AMF นะครับผมแล้วก็ การอัพในคลิปนี้ผมจะแนะนำเป็นการอัพในค่าพลังที่ max 106นะครับแต่เม็ด boost ก็จะเป็นทางด้านของเม็ด boost ที่ใส่แล้วจะขึ้น106นะครับแต่ตัวผมเองจะเอาเขาไปเล่นในตำแหน่ง AMF นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลส่วนตัวของคันโตนากันก่อนเลยครับข้อมูลทางด้านของคันโตนานะครับสูง188นะครับผมหนัก27ไม่ใช่ครับขออภัยด้วยอายุ27นะครับผม ส่วนทีมชาตินะครับก็คือฝรั่งเศสนะครับขับทีมเป็นแมนยูนะครับผมอยู่ในลีกอังกฤษนะครับเป็นการ์ด epic นะครับของฝรั่งเศสปี1993 ฟีกับ Cabtain Tsubasa นะครับผม เป็นร่างเด็กเลยนะครับร่างกำลัง peak ครับเป็นตำแหน่ง Deep Lying Forward นะครับผมจะมายืน Off Style ในตำแหน่ง AMF นะครับ นี่คือค่าพลังพื้นฐานเริ่มต้นนะครับของคันโตนานะครับผม จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลย ต่อมาครับการใช้เท้าของคันโตนานะครับเท้าที่ไม่ถนัดนะครับนานๆใช้ทีนะครับแต่ใช้ดีนะครับคือ high เลยคือมีโอกาสใช้เป็นครั้งเป็นคราวนะครับแต่ใช้ในระดับ high คือดีนะครับผมอาจจะไม่ดีมากแต่ก็ใช้ได้ดีครับผมเม็ด boost คือ shooting บวก2นะครับ skill ก็ครบครับ double touch heading long range curler rising shot นะครับ acrobatic finishing พร้อมกับ skill พิเศษครับผม phenomenal finishing มี one touch pass มี outside curler ถือว่าเล่นกองกลางหรือกองหน้านี่แทบ skill แทบจะไม่ต้องสุ่มหาเพิ่มแล้วครับครบถ้วนมากๆแล้วเหลือแค่บาง skill นิดหน่อยนะครับที่ต้องไปสุ่มหาเพิ่ม เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปอัพเลเวลกันก่อนเลยดีกว่าครับผมไปเราไปอัพเลเวลให้คันโตนากันดีกว่า ไปครับผม ก็ใส่ไปหมดเลยครับ คันโตนาลงเป็นตัวหลักอยู่แล้วครับ อัพไปเลย เท่าไหร่ก็ใส่ไป ยังไงคันโตนาเราใช้เป็นตัวหลักอยู่แล้วครับ ก็ส่วนค่าพลังแนวทางการอัพนะครับ ที่ผมแนะนำก็จะเหมือนในคลิปที่ผมได้รีวิวไปนะครับ ก็คือ shooting นะครับ เราจะอัพเป็นทางด้านของ 12 เลยนะครับ แล้วก็เราจะอัพทางด้านของ dribbling นะครับ เราจะอัพ dribbling อยู่ที่ 4 นะครับผม แล้วก็ทางด้านของ speed ต้นนะครับผมเราจะอัพอยู่ที่ทางด้านของ 12 เลยนะครับ แล้วก็เราจะอัพทางด้านของ low นะครับ หรือ speed ปลายนะครับ อยู่ที่ 7 ครับ แล้วก็อัพค่า aerial อยู่ที่ 4 ครับ ค่า strength นะครับอยู่ที่ 4 ค่าพลังก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะครับ คันโตนาเป็นกองหน้าที่มีความพลิ้วนะครับ ยิงจบสกอร์ได้ดี มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายที่เยอะครองบอลได้แน่นจ่ายบอลดีนะครับผมถือว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่อง ตอนนี้เขาจะ max อยู่ที่ 105 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใส่เม็ด boost นะครับ ผมแนะนำเป็นเม็ด boost Striker Instinct นะครับ อันเดียวเลยนะครับ ที่จะทำให้เขา max อยู่ 106 นะครับ หรืออาจจะมีอันอื่นแต่ดีสุดก็คือ Striker Instinct นะครับผม ส่วนทางด้านของตัวผมเองนะครับ ในคลิปนี้ผมจะใส่เป็นทางด้านของ Technical นะครับ เพราะผมจะนำคันโตนาไปเล่นเป็นทางด้านของ AMF นะครับ แต่เม็ด boost ที่ผมแนะนำทุกคนนะครับ ก็คือเม็ด boost นี้ครับผม Striker Instinct นะครับ ใครที่มีแลกก็แลกได้เลยครับ ถ้าใครที่มีที่สุ่มก็สุ่มได้ครับผม แต่ตอนนี้ผมยังมีที่แลกไม่ครบ เดี๋ยวผมอ่ะจะไปลองสุ่มเล่นๆนะครับ แต่นี่ครับผมอ่ะ Technical เป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ไม่ต้องมาแลกตามผมก็ได้นะครับ ถ้าใครที่จะเล่น AMF เหมือนผมก็แลกตามผมได้ แต่ถ้าใครที่จะไปเล่นกองหน้าหน้าคู่แนะนำให้เป็น Striker Instinct อันเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองสุ่มกันเลยดีกว่า ว่าเราจะได้เม็ด boost อะไร อาจจะเปิดมา Striker Instinct หรือเปิดมาเป็น Ball Carrying Technical ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ผมรับได้หมดเลย ขอแค่ไม่แย่มากกว่านี้พอ Fantasista ก็ได้นะแป๊บปุ้ง อะไร Goalkeeper Goalkeeping อะนะ ผมจะเอาไปใช้ทำอะไรได้ใน Goalkeeping อ่ะเดี๋ยวเป็นว่าตัดภาพไปตอนที่ผมไปแลกที่เลือกเม็ด boost ครบเลยดีกว่าไปอ่ะตอนนี้ผมก็ไปแลกเม็ดที่เลือกเม็ด boost มาครบ 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องขออนุญาตแลกเป็นทางด้านของเทคนิคนะครับ แต่ทุกคนไม่ต้องแลกตามผมนะ ถ้าไม่ได้จะเอาไปเล่นกองกลางเหมือนผม การเอาไปยืน AMF มันจะเป็นการยืน off style นะครับผม ทุกคนแลกเป็น Striker Instinct ไปก็ดีแล้วนะครับ อย่ามาพิเรนตามผมนะ อันนี้คือผมชอบส่วนตัวนะ ผมจะเข้าไปเล่น AMF เพราะว่าผมไม่ได้ปาตินี่นะครับ ก็เลยต้องใช้คันโตนาแทน ก็นี่นะครับ ค่าพลังเขาจะ max 106 นะ ถ้าทุกคนใช้เม็ด boost Striker แต่อันนี้คือเทคนิคนะครับ ค่าพลังเขาจะ max อยู่105 นี่ครับผมค่าพลังหลักๆ ก็จะเป็นทำนองนี้เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายค่าพลังทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้ค่าพลังอะไรเป็นไงไปดูในคลิปที่แล้วได้นะครับผมอ่ะทั้งหมดก็จะเป็นเท่านี้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง NongTlee กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับ